สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ วันนี้ผึ้งมีสูตรลดน้ำหนักมาฝากให้ทุกคนนะ เอาไหมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเลยค่ะว่าไอ้ตัวช่วยของเราเนี่ยที่จะทำให้น้ำหนักเราลดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ กาแฟค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของผึ้งค่ะทุกคน อีกตัวก็จะเป็นน้ำ apple cider นะคะ ทุกคนค่ะ เคยกินกันยัง เคยกินยังเนี่ย เออนะ ก็ไปหาซื้อติดบ้านไว้นะคะ ประโยชน์เยอะมาก โอเค เรามาทำความรู้จักกับกาแฟคั่วบดละเอียดก่อนนะคะ ว่าเขาให้ประโยชน์อะไร กาแฟเขามีประโยชน์เช่น ไปกระตุ้นการทำงานของระบบสมองนะคะ ให้มีการตื่นตัวกระปรี้กระเปร่านะคะทุกคน และกาแฟก็ยังช่วยลดน้ำหนักได้ดี ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี และช่วยระบบขับถ่ายได้ดี และที่สำคัญนะคะ กาแฟเนี่ยช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะคะ สารคาเฟอีนเขาจะไปช่วยชะลอความเสื่อมโทรมให้เราแก่ช้านั่นเองนะคะทุกคน และกาแฟก็ยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ ลดระดับน้ำตาลในเลือด และก็ยังช่วยลดความดันโลหิตสูง และก็ยังป้องกันโรคเบาหวานนะคะ กาแฟนะคะทุกคนค่ะ กาแฟค่ะ ส่วนน้ำ apple cider แน่นอนค่ะ ประโยชน์ใกล้เคียงกันกับกาแฟมากนะ น้ำ apple cider ช่วยลดน้ำหนักได้ดี และก็ช่วยระบบเผาผลาญไขมันที่สะสมเป็นเวลานานได้ดีมาก และช่วยชะลอวัยนะคะทำให้เราแก่ช้า และก็ระบบย่อยอาหาร ระบบอาหารทำงานได้สมบูรณ์แบบนะคะ และยังดีท็อกและขับของเสียได้ดีมากนะคะน้ำ apple cider ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ และก็ช่วยบรรเทาโรคเบาหวานนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเเรามีเรี่ยวมีแรงนะคะทุกคนน้ำ apple cider นี่น้ำเขาก็จะคล้ายสีชา มีกลิ่นและรสชาติไปทางเปรี้ยวนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะ กาแฟเนี่ยใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะทุกคน ส่วนผึ้ง ผึ้งเองก็ไม่ใช่คอกาแฟเท่าไหร่ ผึ้งจะใช้แค่หนึ่งช้อนชานะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำที่ต้มสุกนะคะ ก็กะพอดีเรา ดื่มมากดื่มน้อยแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เอาที่สบายใจ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้น พักเขาไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้ความร้อนของแก้วนี้มันเบาลง ก็คือให้กึ่งร้อนนิดๆแล้วไปทางอุ่นนะคะ เพราะอะไร เพราะน้ำ apple cider เนี่ยเขาไม่เหมาะที่จะผสมในน้ำร้อนนะคะ น้ำ apple cider จะเหมาะกับน้ำที่สะอาดอุณหภูมิปกติ หรือไม่ก็น้ำอุ่นเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำร้อนเกินไปนะ มันจะทำให้ประโยชน์คุณค่าของ apple cider เนี่ยลดลงนะคะ น้ำแอปเปิลสองช้อนชานะคะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งเทแป๊บนะ โอเคได้แล้วค่ะ สองช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะทุกคน คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมแท้ๆเลยค่ะทุกคน หอมคัก <laughs> หอมว่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู แน่นอนค่ะ น้ำแอปเปิลเขามีรสชาติไปทางเปรี้ยว ดังนั้นแก้วนี้จะนำหน้าเลยนะ โดดเด่นแซงโค้งเลยนะ ก็คือรสชาติที่เปรี้ยว จากนั้นก็ตามด้วยรสชาติขมของกาแฟ ดื่มได้ค่ะทุกคน เพิ่งเชื่อว่าทุกคน ดื่มอะไรที่รุนแรงมากกว่านี้ แค่น้ำแอปเปิลไซเดอร์นะคะ ดื่มได้อยู่แล้วเนาะเธอ ค่ะ แก้วนี้สูตรนี้ทำดื่มตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารนะคะ อย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ รับรองค่ะ เห็นผลแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ทำต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ทำสามวัน สี่วัน ห้าวัน แล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก ไม่เอานะคะ อย่าไปจมปลักอยู่ที่ตาชั่งนะคะ ว่าพรุ่งนี้ฉันหนักเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ อย่าไปหมกมุ่นมันค่ะ ทำสูตรนี้ดื่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยไปชั่งกันวันหลังนะ เดี๋ยวมันลงเองค่ะ ดื่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำหนักลงเองนะคะ ทุกคนค่ะ นะเชื่อพึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะ ไม่ ไม่ยาวเนาะ ไม่ยาวเนาะ เอาแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ สำหรับสูตรนี้ทำดื่มด้วยนะจ๊ะ ถ้าอยากน้ำหนักลด พึ่งกล้าพูดเลยว่าสูตรนี้ลดจริงค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ